มาเริ่มแรกครับหาเข้าพูดก่อนเลย <c oughs> ก็ต้องขอ,อกาบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะั้นด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผมผมมาเล่นเกม GTA นะครับผมมันเป็นเซิร์ฟต่อยนะครับไม่ใช่แบบโลเปนะครับผมมาวอร์มมือก่อนนะเดี๋ยวค่อยเข้าโลเพนะช่วงนี้ที่ผมหายไปเป็นระยะยาวเลยนะต้องบอกก่อนว่าผมอัดเครื่องมืออาจจะไม่พร้อมนะผมไม่ว่าจะคอมพิวเตอร์หรือ uh ทางการเรียนนะครับการไม,ม่ผมเรียนทํางานบ้างนะครับแล้วก็ ม,มันเยอะอะครับมันเราต้องเวน้นเว้นระยะนี้ไว้ก่อนนะเราต้องเคลียร์ให้ให้เสร็จก่อนผมก็เลยอ่ขอาขอแวะมาค้างค้างคาคาแล้วกันหาคู่ต่อยก็หรอ้ยดูเหมือนว่าตรงนี้จะคนจะเยอะนะเออมีคู่ให้ผมต่อยไหมครับเนี่ยมันเป็นชั้นเชิงไว้ผมผมจะเข้าหาผู้หญิงเนี่ยเราต้องมีชั้นเชิงไว้ขอหน้เสียงวัดแป๊บนึงเฮ้ยคนนี้คนนี้เขาเดินมาเบวัสดีครับผมเขาต่อยต่อยไหมครับเนี่ยแป๊บนึงนะครับพอได้ครับผมเฮ้ยเขาแต่งตัวอยู่รอรอเลยเราเป็นสุภาพบุรุษเราต้องรอวะท็อตี อรอครับเราต้องเลื่อนตัวหมดเยมครับต่อยไม่ไมเป็นนะเฮ้ยผมเหมือนกัน,นครับผมผมเพิ่งเข้ามาเลยเนี่ยอ้า,าวเาเย็นครับเย็วนวนิ่งเขาเขาเล่อนไปนั่นน่ะเขาบิงไปนั่นน่ะดูดิวิ้ยได้อยู่นะเนี่ย เกือบแตกไม่ไรข่มเลยสำหรับผมจะอธิบายให้คับคนที่ยังไม่รู้นะครับคือเกม GTA เนี่ยคือมันเล่นเป็นไฟเอ็มนะครับไฟเอ็มก็คือมันเป็นเซิร์ฟนะครับบางเซิร์ฟเนี่ยมันจะเป็นโลเเพนะครับผมโลเเพก็เป็นยังไงก็คือโลเเพมันจะเป็นเหมือนชีวิตจริงเราเลยนะครับผมเหมือนชีวิตในจริงที่เราใช้ชีวิตอยู่อ่ะอแต่นี่มันเป็นเซิร์ฟต่อยกันครับเขามาต่อยกันมาฝึกต่อยกันเวลามีสตอรี่อะไรเงี้ยเขาก็จะสู้ได้มีเรื่องกันเหมือนในชีวิตจริงเลย ก็จะมีเรื่องกันะเหมือนมาเฟียงเงี้ยเ mm hmm. ชื่อว่าต่อยาอยากอยู่เหมือนกันเนี่ยพูดต่อยยากจริงยากจริงห mm hmm. ุยเอยแต่คุณก็เก่งอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ยจริงเหรอใช่ครับเก่งมากเลยม,มันขี้หมัดเหรอคะเพิ่งเพิ่งเข้ามาเล่นอะ่ะอุ้ยผมเหมือนกันเลยผมยังไม่รู้เลยครับ <Okay. S 1> นี่ใช้หมัดอาหรือคีกครับเนี่ย คีครับคียัง<ส>ไม่ทันเลยสุดยอดเลยครับโอ้โห oh. ผมนี้เล่น oh. เราไม่เคยต่อยเลยใช่เหรอแย่ที่สุดในแก๊งะนี่นี่ไม่เคยต่อยนี่ซัดหน้าผมก็เละเหมือนกันนะเนี่ยโฟกครับนี่มีสนับนี่จะเละทางไหนเนี่ยเราส่วนไม่ค่อยได้พอโดนซีแล้วทำไม่เป็นอนะติ้งอะไรเงี้ยได้ปะผมไม่เป็นผมไม่รู้เลยครับผมไปตามน้ำอย่างเดียวอะนี่มาเอ่อฝึกนาน,นยังครับเนี่ย สวยสวยน,นี่ฝึกนานยังครับเนี่ยเพิ่งต่อยแบบนานๆต่อยกับแก๊งทีค่ะส่วนมากถ่ายรูปอย่างเดียวอ๋อ <laughs> ไปยืนเก๊กถ่ายรูปอย่างเดียวอะไม่ไม่ถ่ายรูปะะออนไลน์อะค่ะนณะเรามากับแก๊งเราเหมือนเยอะเยอะไหมครับเนี่ยผู้หญิงอ่ะอ๋อมีแต่ผู้หญิงเลยเหรอผู้ชายก็มีฮะอ๋อนี่คือหมดเลยเหรอเนี่ยตรงเนี้ยใช่ฮะ เมกัันนนะครบี่ลองต่อยกับคนพวกนี้ไหมลองต่อยดูแม่วิคนนี้โหดกว่าเขาอีกผมจะซื้อโอ้ยจะซื้ออะไรจะสู้เขาได้ไหมเนี่ยนี่นี่นองต่อยแฟนวาน้องต่อยกับคนนี้หน่อยสวัสดีครับผมได้ครับได้อะไรอันนี้น้องเราแฟนวาค่ะน้องต่อยดูน้องต่อยโหดกว่าเราอีกพี่พลอยยืนมาอย่างนี้ผมผมต่อยไม่เป็นนะครับช่วยสอนหนได้ไหมครับเนี่ยพ่อสอนได้ครับว่าก็ต่อยไม่ค่อยเป็นอุ้ยมันต้องลองครับแบบเรื่องแบบเนี้ยครับผมอ้าวว้า ได้นะบอกเลยสาวๆได้นะมายกมือพร้อมเสมอเมื่อเธอต้องการ You're never gonna make it. So There's a million other people with the same stuff. You really think you're different? Oui. And you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible. It's not probable, you're responsible Too many obstacles, you have to gotta take it know. You, gotta us, you can't be a pro, no it's your time no more. Who the fuck oui, are you bar. to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon, and I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all <laughs> these positions, <laughs> and all these positions <laughs> they come in in millions, they block in your vision. But no, you can't listen. That shit is all fiction. Cause you hold the power as long as you're training There's no the way that you make it. ที่ผมป,ปล่อยผมมาปล่อยเมื่อวานมันไม่ไม,ไม่อย่างนี้ด้วยนี่ก็ติงกันครับเนี่ยอุ้ยทำไมโหดจังครับเนี่ยไม่ครับเลยเฮ้ยน้องคุณเก่งมากเลยอ่ะใช่หรอใช่เก่งมากเลยผมนี่สู้ไม่ได้เลยเนี่ยหมัดหนักซะด้วย มื่อกี้เขาไฟตรงมีไฟน้องมองไม่เห็นอะแล้วแสบตาไปหมดเลยอ๋อนี่นี่ชื่อแฟนวาเหรอครับเนี่ยใช่ครับอ๋อแล้วคุณผู้หญิงผมแดงนี่ชื่ออะไรครับเนี่ยชื่อพลอยครับอ๋อคุณพลอยคุณพลลายอย่าพลอยไม่มีรอเรือพลอยลิงอ๋อลลิงพลอยลลิงพลายเรือดีผมเป็นลูกครึ่งนะครับผมก็เลยลูกครึ่งอะไรคะลูกครึ่งนึกไม่ทันเลยครับ ่ชื่ออะไรรับเนี่ยอ๋อผมผมชื่อชื่อขมครับขมใช่ครับชื่อขมดมเต่าครับฮะขมดมเต่าครับเคยได้ยินปะไม่เคยผมมีหนึ่งมุกนะถึงชื่ออาจจะขมแต่ยังอื่นไม่ขมนะครับครับมีคนอื่นด้วยไหมครับเนี่ยในแกงคุณนี่ไงหัวฟ้าแล้วก็นู่นนู่นอนู่นหมดเลยปล่อยกันอยู่ใช่ฮะอุ้ยมีแต่คนเดือดเดือดทั้งนั้นเลยอะ ก็บอกแล้วไงว่าเราอ่อนที่สุดแล้วใช่หรอใช่ค่ะเดี๋ยวผมก็สู้คุณสองคนไม่ได้เลยนเนี่ยลองลองสู้ไม่ได้ว่าแหลกอ่ะมันใกล้ไฟมากหนูมองไม่เห็นเนี่ยป่ะผมสู้เขาไม่ได้หรอกขณะเขายังขณะเขาแหลกเนี่ยผมยังล้มเซเลยเนี่ยไม่ครับไม่ไม่ไม่นี่ฝึกกันนานยังครับเนี่ยหรือว่าเรื่อยๆครับเนี่ยก็เรื่อยๆมีเวลาก็ไปเล่นกับแก๊งไปต่อยกับแก๊งเนี่ยค่ะ อ๋อพอดีครับผมคุณผมฟ้านี่ต้องต่อยกับคนนี้หวัวฟ้า้ยสวัสดีครับสลาสวัสดีครับสลาสวัสดีครับสวัสดีครับผมนี่เขาเขาเก่งแม่ไม่ต่อยไม่เป็นค่ะใช่ไหมพี่ฟ้าเขาเก่งกว่าเราอีกใช่ไหมใช่เหรอใช่หายใช่ฮนะ Fuck shit. ฟ้าโคตรเก่งเลยอ่ะใช่ไหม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 เอาผมล้มหลายรอบอยู่นะเก่งจริงคนเนี้ยเขาเขาช่วยนายเข้าดี่อใช่ใช่นึกว่าคนมาคัดน่ะนะเขามาคัดเข้าแก๊งครับผมอ๋อตรงนั้นเหรอไม่ถึงผู้หญิงหรือผู้ชายผู้ชายมาคัดเหรอครับผู้ชายหัวแดงครับกับกับคนไหนไมู่้อีกคนอ๋ออนี่รับกี่คนครับเนี่ยไม่รู้อ่ะเขามาคัดก็คัดคนเรื่อย เอาไปลงเลสอ์ค่ะเดสันตตอ๋อคุณเล่นประเทศอะไรนะยังไม่รู้เลยผมไม่ค่อยได้เข้าเลยดิคุณจะมาขำคนคําตอบคนแล้วคนก็ขำ<ม>คนมีพีรูษคือผมไม่ค่อยได้เข้าดิผมเพิ่งเข้าวันนี้เนี่ยมาเข้าประเทศต่อยนหะโอเคโอเคผมก็ว่าดูประเทศประเทศอยู่ว่าจะไปลงไหนดีเนี่ยอีกอย่างผมก็มาคนเดียวด้วยไง đây. ผมมาจากมหานครนะดิใช่คือทาง er> แก๊งผมก็อยู่มหานครเขาก็น่าจะเล่นยาเดียวอ่ะเต่๋ยวผมก็ไม่ค่อยชอบแนวเรียนสักเท่าไหร่อะยากแบบโลเพมากกว่าโรเพก็อีทเดียวเลยอีทเดียวนี่คุณก็ไปอยู่นู่นอะคุณพลยก็ใช่ฮะอะไรอะไรคุณเล่นอะไรครับด้วย อยวแก๊งไหนเดียวอะเปล่าผมไม่ผมยังไม่ได้เข้าเลยอ่าใช่โมไอ้อันนี้นี้พี่เราพี่เราสวัสดีครับผมสวัสดีครับคุณคุณอยู่แก๊งอะไรบอกมาก่อนผมไม่ได้อยู่อิทเดียวครับไว้ต้องเมื่อกี้คุณหลุดไปแล้วแล้วคุณก็ขำจริงจริงหลุดลองลองลองไได้เล่นลองไได้เล่นคือผมไม่ได้เล่นไม่ได้เล่น GTA มานานแล้วนะครับผมแต่คือทรงผมมันให้คือเล่นลิ้นก่อน คือผมกาลังจะหาประเทศมาเล่นครับผมก็คือประมาณว่าจะหาประเทศมาปักหลักปักฐานคือแต่ก่อนคือเก่งผมอะ่ะเคยดูคลิปเกาๆนะครับคือเบคกีทธิ์ที่ผมร้องเพลงนะครับนั่นแหละครับก็คือเขาไปเล่นอยู่มหานครกันหมดนะครับแถมก็มีคนใหม่มาเข้ามาด้วยผมก็ไม่ค่อยได้เข้าไปคุยกับเขาด้วยนะครับผมคนนะครับถ้าเป็นว่าเล่นเลย ไม่ผมอยากลองไงว่ามันเป็นยังไงจะได้ปะโอเคเลยค่ะอยากได้บ้างอ๋ออยากได้บ้างนี่คืออยากตีผมบ้างเหรอหรือว่าอะไรใช่ฮะเอาไปตีหัวคุณชื่ออะไรนะฮึเคื่อขมเหรอใช่ครับใช่ใช่ใช่ใชคนอะไรชื่อข่มคุณไม่เคยเห็นคนชื่อขมเหรอ,อไม่อ่ะขมผมคงเป็น limited edition แล้วดิ คุณอยู่ประเทศไหนหอ๋อผมไม่ได้เข้าประเทศเลยผม<ช>่เิรอใช่ผมเพิ่งเข้ามาเนี่ยก็อยู่แก๊งด้วยกันไม่ใช่หรอครับเนี่ยอ๋อพอดีน้องน้องล,อง,ล,อง,ลองทีมหญิงแก๊งผู้หญิงที่ออนไลน์ค่ะแต่ว่านี่อยู่อีกแก๊งหนึ่งอยู่แก๊งวกตอรี่แต่ว่าออกแก๊งแล้วค่ะเมะื่อวานอาอทำไมถึงออกครับเอ่อต้องเดินทางไปหลางประเทศค่ะอ๋อใช่ค่ะแล้วจะไปลงประเทศไหนครับเนี่ย จริงๆริงอ้นี่คุณอยู่ประเทศไหนเนี่ยไอ้คุณจะคุณไม่เชื่อผมเหรอครับเนี่ยใช่แปลกๆอ่ะมันแปลกๆยังไงอะครับไม่รู้อ่ะคุณคิดว่าผมจะตามหาคุณเหรอครับเนี่ยโอ้ไม่มีใครตามหาเราเราเป็น่ทุกคนทิ้งเราอุย ถามเนี่ยคุณจะไปลงประเทศไหนครับเนี่ยเอ่อกำลังคัดคนลงเลทค่ะแต่ว่านี่อยู่วอชซงตันกับอิสราเอลอ๋อาลคุณอ่ะคถามผมไรยรอบแล้วเนี่ยคุณต้องรักประเทศหนึ่งอ่ะคือผมไม่ได้เล่นมานานแล้วไงเข้าใจปะเข้าใจอ่ะ <laughs> คือแต่ก่อนครับผมเล่นอยู่ The Last City. เดอลาซิตี้แล้วมา <laughs> อยู่มหานครครับ ก่อนจะอยู่มหาคนครเนี่ยคือผมอยู่เลสมาก่อนแล้วคือมันมันมีปัญหานิดนึงก CR, เกี่ยวกับโอซี่อ่ะแล้วคือมันเป็นมหาคนนึงในแก๊งแต่แล้วมันทําให้อารมณ์ในแก๊งของผมเนี่ยมันไม่มีอารมณ์จะเล่นต่อเข้าใจปะก็เลยพากันออกมาออกมาเสร็จแล้วก็หยุดยาวเลยก็เลยหาอะไรเล่นมันก็เลยลงไปมหาคนครนะครับมหาคนครที่นี้มันก็ยาวเลยผมก็ ผมก็เลยมันเบื่อแนวโรงเรียนแล้วอะครับก็เลยอยากจะเล่นแบบโลเปบ้างผมก็เลยมาหาซ้อมต่อยนี่แหละอยากเล่นโลเป้แต่มาหาซ้อมต่อยมัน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 ติดขัดกันใช่ไหมแปลกแปลกแล้วคุณรู้จักปป่ะรู้จักรู้จักไหมครับไปปบอฮะใช่เออตอพ่อเราเอง อเขาเขาเป็นพ่อคุณเลยครับเขาเป็นพ่อเราขำอะไรวิ่งตกลงตกลงผมบอกว่าเขาเป็นพ่อคุณไม่ใช่เหรอใช่เป็นพ่อเรารู้จักไหมผมจะผมจะกล้าคุยกับคุณไหมปกติปกติเขามีบริการมายืนคุมไม่ใช่เหรอครับเนี่ยใช่แล้วลูกสาวเขาไม่ห่วงเหรอครับเนี่ยห่วงสุดๆนี่ฟอมตัวมาใช่เหรอวิ่ ปลอมตัวแต่บอกผมเนี่ยนะอ่อจะได้ฆ่าเธอที่เนี่ยผมกลัวคุณกลัวพ่อคุณเนี่ยแหละพ่อคุณก็ทำวิริกรรมไว้เยอะเลยนะคุณขำอะไรครับเนี่ยคุณขำอะไรคุณขำพ่อตัวเองเหรอขี้มันรอพ่อเราพ่อเราเป็นคนดีไอ้ผมไม่ได้ว่าอะไรพ่อเราเป็นคนดีไม่งั้นเขาไม่อยู่ขนาดนี้หรอกนี่คนหบนิ้วอยู่ใช่ไหมครับเด็ก คนดีนะไม่เงินพวกเราไม่อยู่ถึงขนาดนี้ใช่หรอครับอ๋อเข้าใจครับเข้าใจเข้าใจผมว่าเขาคงดีจริงแหละครับเนาะไม่ไปสักทีคุณขาอ,อะไรสอใจจริงปะปะปะพอพอก่อนหยุดหยุดสิก่อนพ่อคนที่แคร์อะไรผมเนี่ยเฮ้ <Hey> <š 00> คุณว่าเพาอเรา <S <S อ พวกหล่นจะฟ้องปป้าปป้าคุณอยู่ไหนมาดิมาหน่อยอยู่ต่างประเทศอ๋อเขาไปอยู่ต่างประเทศเหรอครับถึงว่าตอนนี้อยู่เยอรมันโอ้โหเขาจะเอาโควิดมาฝากเราปะเนี่ยอ๋อคือผมอยากรู้ว่าเขาไปเลไมันยังไงขี่แล้วดำน้ำไปอ๋อนี่คุณหลุดเหรอเฮ้ยคุณขำอะไรเี่ยฮะคุณขำอะไรคุณขำเพราะตัวเองเหรออ๋อ สอมด้วยบยอกเลยถ้าผู้ต่อยยจะโดนควบคู่เลยจะบินไหมไม่ด <putting continua ussen> ีหรอกมั้งไม่ถึงบินไปหาพ่อคุณหรอพอไม่เล่นละไม่เล่นละไม่เล่นละพอแล้วพ่อแล้วก็รอพ่อเราทีบเลยจะลงไปเล่นเลสตอนไหนครับเนี่ยตอนว่างค่ะนี่คนไา้อะไร <c oughs> คุณเคยโดอนะอะไรสักตั่างะตอบผมดีๆก็ได้ไม่ต้องมาตอนว่างโอ้โหตอนนี้คณไม่ว่างอระไม่ว่างค่ะยืนอยูยอแล้วตอนที่ว่างนี่คุณต้องทำไงอ่ะคุณนอนรอครับหรือว่าอะไรอ่ะหรือว่าคุณตีลังกาเล่นถึงจะว่าง <c oughs> อ่ะใส่ผมมาคุณดูรอยสักด้วยนะ,ะนี่รอยสักหรือว่านึกไม่ออก <c oughs> คุณจะเล่นมุกอะคุณต้องคิดไว้ก่อนสิบปีนะ้าใจปว่าสิบปีเหรอคะแก่พอดีเนี่ยมุกมุกประจําตัวผมยังมีเลยว่ามาค่ะเนี่ยชื่อไอมุกผมคุณคุณน่าจะได้ยินแล้วนะว่ามาว่ามาคือผมก็ขบมแกชื่อครับอย่างอื่นนิ้วหวานนะบอกเลยอย่างอื่นนี่คืออะไรเหรอคะอยากรู้อ่ะอ๋อมาถึงกับข้าวที่ผมทำอะครับหวานด้วย ไม่ไม่โอเคเลยค่ะกินหวานไม่ดีจะเป็นเบาหวานวีงั้นก็ผมแล้วแหละเฮ้ย <c oughs> คุณทำไมคุณเป็นผู้หญิงที่โอ้โหใช้ความรุนแรงจริงๆเลยคนเนี้ยกีแหละมีแต่คน <c oughs> ชอ่าร้ายเราอะเราก็ต้องป้องกันตัวเองอ๋อเขาทำร้ายยังไงอะทำร้ายร่างกายหรือทำร้ายจิตใจล่ะครับคุณพูดแทนใจดำอะ เอาผมถามคุณว่าทำลายร่างกายหรือทำลายจิตใจครับขอทำลายจิตใจเราคุณพูดให้ท <Okay. S 2> ําไม่ดามไม่ดามขอทำลายจิตใ <c ười> จเราโซ่ใจโซ่ใจคือเวลามีคนร้องไห้เนี่ยผมก็อยากจะร้องเพลงนี้ให้ฟังนะ,งะผมว่าน่าจะปลอบใจเขาได้อยู่นะเพลงอะไรเหรอคะร้องไห้หาพ่อเธอร <c ười> ึ ไม่ต้องร้องนะพ่อคุณอยู่หยืดเลยไหมสวัสดีนะฝากดีนะขอโทษครับขอโทษฮัลโหลคุณข่มคุณข่มครับผมไปแล้วนะคะอ๋อได้ครับได้ได้ได้ไปไปไหนครับเนี่ยไปไหนเนี่ยไปอออไหนฮะอ๋อสรุปเขาชื่อข่มหรือข่มอ่ะข่มข่มชื่ออะไรนะชื่อข่มข่มอะไรข่มอะไรเนี่ย ไดขมขมขมอะไรนะคะขมดมเต่าขมดมขมอะไรไมทำน้องเราอย่างนี้ได้ไงวะก็ได้ขบแล้ก็บอกคนอื่นว่าชื่อขมเลยนะบอกคนนี้ชื่อขมผมชื่อขมเขาบอกพี่ว่าชื่อขมขมมเขาบอกพี่ว่าชื่อขมจะมาขมขมอะไรเนี่ยผมได้ขมเลยแล้วขมดมเต่าตลอคุณเล่นไหนคะเนี่ยอ๋อผมเล่นออนไลน์ครับไม่ใช่เห็นว่าหน่าเห็นว่าเขาหลุดเลยเขาหลุดออนไลน์เหรอ ใช่อีเดียวอีเดียวตัวร็อกคุณจะออนไลน์หรืออีเดียวเนี่ยฮะอีทไนท์ครับมึงเคยโดนโดนนี่ไหมทำเป็นฟอร์มต่อยไม่ได้นะผมต่อยไม่เป็นเลยเป็นเละก็ได้ไงก็อยู่ด้วยกันแล้วไงอ๋อใช่ตั้งชื่อแกงว่าอะไรดีคะชื่อแกงเหรอครับข่มตานอนไม่ใช่ใช่นี่นี่ขมนี่นี่เลยนี่เลยอะไรพลอยเสาะกล่าว เกีืคุณเป็นไรคุณเป็นไรเด้อฮะหอยซากเก่าหอยซอกเก่ามันไม่ได้หรอข้อเสียวมันมันไม่ได้อะคับคุณคุณเล่นที่ไหนคุณมองมาดิไม่ผมก็ไม่ได้เล่นมานาาแล้วเนี่ยผมเพิ่งเข้ามาเนี่ยอ่ะ้วาบอกต่อคิวไม่หลุดมาแล้วอ่ะไม่หลุดไม่หลุดผมเคยรองไงเข้าใจปะที่ไหนรอที่ไหนผมรออยู่เลสครับเลสตอนนั้นมันมันกำลังเปิดใหม่ไงแล้วมันมีกี่ซีซั่น เล่นเหรอผมไม่รู้ไงผมไม่เคยเล่นนานผมไม่เคยเล่นนนาละครมหานครมีกี่ซีซันไปถานละครผมก็ออกผมก็บอกอยู่ว่าผมออกมานานแล้วผมมาเล่นเล่นอี๋อ่ะอ๋ออี๋กินครับผม